เมื่อปลายปีที่แล้วอ่ะ 67 เราก็ได้ส่งมอบรถ 8x8 รถสะเทินน้ำสะเทินบกให้กับกองทัพเรือ นาวิกโยธินกองทัพเรือ ซึ่งทุกวันนี้ก็ประจำอยู่ที่ตราดนะ ส่วนชายแดนสุรินทร์ศรีสะเกษอ่ะ ทางบริษัทก็ส่งรถไปช่วย มันมี2ประเด็นด้วยกัน ประเด็นที่1ก็ส่งรถไปเข้าร่วมชายแดนด้วย ประเด็นที่2รถของเราบางส่วน เราก็ เอาไว้เพื่อเราทำการ วิจัยทดสอบ ตอนนี้ มาดาม ในนามของสมาคมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ สมาคมอุตสาหกรรมเพื่อการป้องกันประเทศนี้จะเป็น รวบรวมจากบริษัทผู้ผลิตนะคะ ผู้ผลิต 60-80 บริษัทซึ่งเป็นผู้ผลิต เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่านประธานนะพลอากาศเอกมานัสวงศ์วาท ท่านก็เลย รวบรวม บรรดาสมาชิกทั้งหลายนะแล้วก็ผู้ที่มีความรู้สถาบันศึกษาผู้ที่มีความรู้ทั้งหลายมารวมตัวกัน เพื่อจะคิดค้นออกแบบยุทโธปกรณ์ ที่ แข็งแกร่งและก็ที่ทันสมัย ที่จะไปร่วมรบอันนี้ครั้งนี้ได้